สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมรอบดึกครับวันนี้ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ทุ่มเศษๆครับ มาพูดคุยกับพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยว่า อ้าว ไหนว่าปีหกห้าจะลงทะเบียนใหม่ เดือนมกราคมเนี่ยยังจะได้ใช้เงินในบัตรอยู่หรือ บัตรยังใช้ได้อยู่หรือ ทำนองนี้ แล้วก็ จะได้เงินของขวัญปีใหม่ไหมอะไรทำนองนั้นมีคนสนใจอยู่แล้วก็อีกเรื่องก็คือ บัตรจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่บัตรที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้บอกว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้จะมีการไม่ใช้แล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนี่จะได้สิทธิ์ทางบัตรประชาชน เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปรูดซื้อสินค้าคล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมที่เราใช้อยู่นี่เลยนะ สรุปแล้วจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนไปเป็นบัตรประชาชน ก็อย่างนี้นะครับ ก็เอาให้รวบรัดสั้นๆง่ายๆบัตรที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับฟังก่อนครับใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยจนถึงเมื่อไหร่ ใช้ไปเรื่อยๆจนถึง ลงทะเบียน ใหม่เสร็จ ลงทะเบียนรอบใหม่เสร็จ พอลงทะเบียนรอบใหม่เสร็จแล้ว เขาเริ่มใช้ เริ่มประกาศว่าใครได้รับสิทธิ์ สวัสดิการแห่งรัฐใหม่ แล้วก็ให้ ให้กลุ่มนั้นใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนรวมทั้งเราด้วยเราถ้าเราไปลงใหม่ก็อาจจะได้ก็ เปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนนั่นแหละครับจึงจะ บัตรเดิมถึงจะเลิกใช้ สรุปก็คือลงทะเบียนใหม่ก่อน เมื่อลงทะเบียนใหม่ก่อนประกาศสิทธิ์ว่าใครได้รับสิทธิ์แล้ว แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน บัตรเดิมก็จึงจะเลิกใช้ ในระหว่างนี้ใช้บัตรเดิมไปเรื่อยแล้วก็ในระหว่างที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ ลงทะเบียนยังไม่เสร็จลงทะเบียนยังไม่ประกาศสิทธิ์ผู้ได้ผู้ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังใช้บัตรเดิมไปเรื่อยนะครับ ก็รอฟังข่าวจากทางการเขาจะหยุดเมื่อไหร่ในการใช้ต้องได้สิทธิ์ใหม่ก่อนนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้การลงทะเบียนรอบใหม่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จะไวไหม อันนี้ยังมีขั้นตอนเหลืออยู่ครับก็คือ ก่อนที่จะลงทะเบียนใหม่นี่กระทรวงการคลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังจัดทำเกณฑ์อยู่เกณฑ์รอบใหม่ ระเบียบการการลงทะเบียนต่างๆเกณฑ์ใครจะได้ไม่ได้ใครจะได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์เขาทำเกณฑ์อยู่เมื่อทำเกณฑ์เสร็จจะมีการเสนอเกณฑ์เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติเกณฑ์ก็เป็นอันว่าเกณฑ์ใหม่ก็จะประกาศใช้เกณฑ์ใหม่ว่าคนที่จะได้สิทธิสวัสดิการ รอบใหม่ต้องเป็นแบบนี้นะ ก็ประกาศเกณฑ์ให้ คนทั่วไปได้รับรู้รับทราบ พอคนทั่วไปได้รับรู้รับทราบแล้ว จึงจะประกาศลงทะเบียนใหม่ การประกาศลงทะเบียนใหม่นี่ก็คนที่ยังไม่เคย ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเลยนี่ก็ ถ้าคิดว่าตัวเองยากจนและสมควรจะได้บัตรสมควรจะได้สิทธิ์ ก็ลงทะเบียนนะครับส่วนคนเก่าลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับต้องลงทะเบียนใหม่ หากใครไม่ลงไม่ได้เลยนะครับใครใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วเนี่ยถ้าไม่ไปลงทะเบียนใหม่นี่ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เลยนะ ส่วนคนเก่า ถ้าไปลงทะเบียนแล้วจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูที่ว่าเข้าเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ใหม่ไหมที่เขาจะประกาศออกมาเพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึง วันประกาศลงทะเบียนใหม่นี่จะต้องมีขั้นตอนหนึ่งซะก่อนก็คือเสนอเกณฑ์เข้าที่ประชุมครม.และก็ครม.อนุมัติเกณฑ์ถ้าได้ขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วจึงจะถึงขั้นตอนประกาศลงทะเบียน ก็จะ มีการลงทะเบียนทั่วประเทศนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่มีการลงทะเบียนบัตรเดิมก็ยังใช้ต่อไป ใช้ต่อไปเรื่อยๆ บัตรเดิมจะหยุดใช้เมื่อเขาประกาศว่าใครได้สิทธิ์ใหม่ แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนบัตรเดิมก็จึงจะยุติการใช้ลงนะครับซึ่งถามว่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบ ไม่ได้ระบุวันที่ไว้เพราะมันยังไม่มีการประกาศลงทะเบียนตอนนี้และ ยังไม่ได้มีการประกาศว่าใครได้รับสิทธิ์ใหม่แล้วนะครับ แม้กระทั่งขั้นตอนเสนอ เสนอเกณฑ์เข้าที่ประชุมครม.ยังไม่ได้เสนออยู่ตอนนี้ซึ่งเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีการ ประชุมครม.ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็มารอฟังว่าจะมีการเสนอเกณฑ์ใหม่ เข้าที่ประชุมครม.หรือไม่นะครับ ถ้าไม่เสนอ ยี่สิบเอ็ดธันวาก็ต้องไปเสนอยี่สิบแปดธันวาเพราะว่าการประชุมครม.จะมีทุกวันอังคารครับ ส่วนจะได้ของขวัญปีใหม่หรือเปล่า รอฟังวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่า ของขวัญปีใหม่ทุกอย่าง หน่วยงานต่างๆที่จะมีมาตรการอะไรมีของขวัญปีใหม่อะไรให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเขาจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม หากคณะรัฐมนตรีอนุมัติหน่วยงานต่างๆก็จะดำเนินการให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องประชาชนในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเดือนหน้าต่อไปนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีหรือไม่มีก็ต้องลุ้น ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้พูดคุยกับพี่น้องชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ